วันนี้นะครับก็เป็น day 2นะครับ ที่เราอยู่ในฮ่องกงเนาะวันนี้เราจะเป็นสายมูเตลูนะฮะก็คือไหว้ขอพรนะครับผมแต่ละวัดที่ดังๆนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยก็เช้านี้เราก็ต้องกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะเป็นธรรมดา เราจะไปหาอะไรกินกัน นี่นะครับ เราก็ถึงกันแล้วนะครับ ร้านโจ๊ก โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ นี่ก็เป็นโซนย่านจิมซาจุยนะครับ ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้มัน9 โมงกว่าๆนี่นะครับสำหรับร้านนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่คนไทยมากินกันเยอะ ดูเมนูสิครับทุกคน มีภาษาไทยด้วยครับ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวขอตัวสั่งก่อน ชาเย็น ที่สำคัญพี่เขามารับออเดอร์ เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโจ๊กนะครับ ผมจำชื่อร้านไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วว่าร้านอะไร ก็สำหรับโจ๊กร้านนี้นะครับ ก็เราสั่งเป็นโจ๊กนี่ครับ เป็นตับนะฮะแล้วก็เป็นถ้าบ้านประเทศไทยก็คือซาลาเปาปาท่องโก๋นะครับ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมมาชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงสำหรับร้านนี้นะครับ ผมชิมมาแล้วคร่าวๆก็คือแบบ โจ๊กนะครับ ว่ากำลังโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบ คือรสชาติใช้ได้เลย ส่วนสำหรับตับก็ไม่คาวด้วยนะฮะผมลองกินดูแล้ว เนี่ยเขาบอกให้กินจิ้มนี้จิ้มปาท่องโก๋ผมว่ามันก็แปลกดีนะครับแล้วอร่อย ดูครับสำหรับเกี๊ยวครับเห็นกุ้งไหมฮะดู texture ข้างในครับ กุ้งแน่นๆเลยกุ้งเป็นตัวมากครับ texture ข้างในมันให้ความรู้สึกถึงกุ้งจริงๆผมว่าร้านนี้ต้องมาอร่อยนะครับที่ผมสั่งนี่ก็เป็นชานะครับ มาฮ่องกงต้องกินชา แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปกติต้องไปไต้หวันนะครับเป็นชาไข่มุก แต่ที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับสำหรับฮ่องกงฝากไว้นะครับร้านนี้เด็ดนี่ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับฮองฮัมนะครับ ที่เขาบอกว่ามายืมเงินนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปยืมเงินกันนะครับ วันนี้วันที่ 16 ด้วยนะครับ ประเทศไทยก็รู้ๆกันอยู่ โอเคครับเข้าไป อันนี้เวลาจะเข้านะครับ เขาให้ก้าวอย่าเหยียบธรณีประตูนะครับ ให้ก้าวเท้าซ้ายเข้านะครับ เข้าซ้ายออกขวานะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนของฝาก หรือของปลุกเสกนะครับ ให้เราเลือก ไปบูชากันนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ซื้อไป2ชุดนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ กับชุดนี้นะครับ ราคา 98 เหรียญนะครับ ของผมก็ 98 เหรียญเหมือนกันนะครับ ก็ราวๆประมาณเกือบ 400 บาทนะครับ ประมาณ 300 กว่าบาท เขาก็จะมีวิธี เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ นี่ ก่อนอื่นก็จุดเทียนนะครับ ปักใส่เตาตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นจุดธูปนะครับ ปักใส่ตรงนี้นะครับ เราก็เอา ธูป มาจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไปไหว้ด้านนอกนะครับ นี่เราก็ ออก มาไหว้โซนข้างนอกนะครับ ไหว้ฟ้าดินนะครับ หันหน้าออกนะครับ แล้วก็หันหน้าเข้าไหว้ด้านในนะครับ หลังจากนั้นเราจุดธูปเสร็จเราก็จะมากราบไหว้นะครับปัก แต่ละกระถางธูปเห็นเจ้าหน้าที่แจ้งว่าประมาณ 3 ดอกนะครับ อันนี้นะครับก็ นำ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นอะไรนะครับ เหมือนรูปดอกบัวนะครับ แล้วก็แผ่นทั้งหลาย มาไหว้ท่านเจ้าแม่กวนอิมแล้วเทพทั้งหลายเพื่อขอพรนะครับ ตอนนี้จังหวะนี้เราจะ ขออะไรก็หนึ่งอย่างนะครับ ขอได้เลย นั้นนะครับ ก็ไปซื้อซองแดงประมาณ3 ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ มา ปักธูปนี่แล้วก็ความจริงแล้วขอให้บนนะครับ3 รอบ แต่เราน่าจะบนไม่ได้มีธูปใหญ่อยู่ เพื่อนำไปเป็นสิริมงคลนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันอีก ที่วัด อื่นกันนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ สิ่งที่เราขอในวันนี้ สาธุนะครับผมกับเจ้าแม่กวนอิม และแล้วเราก็มาถึงวัด แชกงมิวแล้วนะครับ นี่ ทางเข้าหน้าวัดครับ โอ้ดู เราก็จะมี ธูปอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เรามีของ ที่เป็น ไว้ บูชา ส่วนตอนด้านในนะครับก็จะเป็นลานกว้างๆตรงนี้เลยนะครับ ก่อนไปไหว้ผมก็มาเลือก สิ่งไว้บูชายึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เครื่องรางปีเกิดผมนะครับ ปีนี้ อันนี้ก็ กังหันนะครับ ราคา60ดอลลาร์ฮ่องกงนี้ราคาอยู่ที่50ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับผม ได้แล้ว2อันนะครับ นี่นะครับสิ่งที่เราได้นะครับ เห็นแค่นี้นะครับ ราคา 3-4 พันเลยนะครับ นี่กล่องเล็กตัวนี้เลยสวยๆนี่ นะครับ เราก็ได้ธูปมาแล้วนะครับ ในราคากี่เหรียญนะครับ
45 เหรียญ
45เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ ก็ราวๆมาเกือบ200 บาทนะครับ ผมแนะนำเลยคือซื้อแค่กำเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าในการไหว้ผมคิดว่าข้างในเนี่ยผมเดินดูสำรวจและ เสียบหรือว่าปักกระถางธูปละ3นะครับ ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ประมาณ5กระถางนะครับ ในการที่จะเข้าไปไหว้นะครับ ก็คือ15ดอกคิดว่าพอ แล้วก็เราก็จะมาให้ทางเจ้าหน้าที่ครับ ตรงโซนด้านนี้ฮะจุดธูปให้เรา แล้วจากนั้นเราก็ จะ เข้าไปไหว้ แล้วก็ปักแต่ละกระถาง แล้วก็ถึงโซนด้านในนะครับ ในการขอพรของ ท่าน แชกงมิ้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ใช้แค่3ดอกนะครับ นี่เจ้าหน้าที่เผา หรือว่าจุดธูปให้นะครับ นี่นะครับ จะปัก มีอยู่3กระถางนะ1 2 3 3กระถางนะครับ กระถางละ3ดอกนะครับสำหรับใครที่อยากจะปังๆก็ธูปใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ตรงนี้ก็เป็น3ดอกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ เขาเขียนมาเป็นภาษาไทยไว้เลยนะครับ นำธูปเข้าไปไหว้นะครับ ด้านในแค่3ดอกเท่านั้นนะครับ แค่3ดอกเท่านั้นนะครับ ในการเข้าไปไหว้ขอพร โอเคครับผม และนี่นะครับ ก็เป็นโซนทางด้านในนะครับ แค่ธูป3ดอกนะครับ ในการขอพร แชกงมิ้วนะครับ ครับหลังจากไหว้เสร็จเราก็จะมาหมุนใบพัดกันนะครับ มาต่อแถวแถวนี้นะครับ แต่มี2แถวนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ก็คือ หมุนสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็หมุนสิ่งที่ดีเข้ามานะครับ หลังจากหมุนใบพัดเสร็จเราก็จะมาเคาะ ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นเหมือน โชคชัยชัยโยอะไรประมาณนี้มั้งครับ นี่เราก็จะหมุนขอสิ่งไม่ดีโชคร้ายอะไรจะออกไปจงเฮงเฮงรวยๆเข้ามานะครับ ขอกอง เฮงเฮงรวยๆปังๆนะครับ ครับหลังจากขอพรหรืออันนี้เขาเรียกว่า ลงนะครับ ลงนะนะครับถ้าเป็นภาษาบ้านๆเรานะครับบนกระถางธูป3รอบอย่างนี้นะครับบน3รอบ เสร็จ แล้วก็ขอพรเฮงๆปังรวยๆแล้วก็เอาผงนะครับ ผงธูปนี่ครับนี่โรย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 แล้วเขาว่ากันว่านะครับว่าผงธูปตรงนี้อย่าปัดนะครับเพราะว่าสิ่งที่ดีเข้า ในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับห้ามปัดครับ สาธุนะครับ อยากทำพิธีลงของเสร็จปุ๊บเราก็ ทำบุญนะครับด้วยการเซ็นชื่อนะครับก่อนกลับนะครับ นี่แล้วก็จะได้ให้ซองแดงๆมานะครับเพื่อเราไปเอาธูปใส่นะครับกลับไปบูชาที่บ้านครับ และนี่ก็เป็นวัดที่3ของวันที่2นะครับของเรานะครับวัด หวังต้าเซียนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ แต่ก่อนเข้าไปดูข้างในนี่จะเห็น มี มังกรนะครับ เขาเรียกว่าตัวผู้กับตัวเมียนะครับเหยียบแก้วอยู่นะครับหมายถึง พวกเกี่ยวกับอำนาจบารมีนะครับขอให้ไปลูบๆคำๆอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับเราเข้ามาถึงบริเวณด้านในแล้วนะครับ อันนี้ถ้าให้ผมเดาไม่ผิด น่าจะเป็น นักษัตรนะครับผม ปีใครปีใครก็ ยืนถ่ายรูปแล้วก็สักการะไหว้บูชาได้เลยนะครับ แต่ส่วนผมนะครับนี่ ปีมังกรนะครับผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับปีผมปีมังกร อันนี้นะครับ มีทุกนักษัตรเลย ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนด้านในที่เข้าไปไหว้นะครับเดี๋ยว นี่ก็จะเป็นโซนด้านในนะครับสำหรับใครที่จะมาเสี่ยงซิมซีนะครับแล้วก็ขออะไรก็น่าจะเป็นโซนด้านนี้นะครับเสี่ยงซิมซีแต่ส่วนการขอน่าจะเป็นโซนด้านในนะครับ นี่น่าจะเป็นการขอ น่าจะเป็นการปักธูปตรงนี้เหมือนเขาจะแปะ ไม่เข้าไปทางด้านในนะครับ หรือว่าต้องอ้อมไปทาง
ก็สำหรับวัดหวังต้าเซียนนะครับโซนด้านบนจะไม่มีธูปให้นะครับก็จะมีธูปทางด้านซ้ายมือถัดจาก นักษัตรนะครับหรือใครจะซื้อมาบริจาคไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็ได้บุญอยู่นะครับ
นี่นะครับแล้วก็มากราบไหว้ด้วยธูปนะครับ9ดอกก็พอนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาไม่เข้าไปไหว้ด้านในแล้วก็ต้องไหว้ด้านนอกนะครับ เสร็จไหว้เสร็จเราก็มาเสี่ยงเซียมซีนะครับตรงโซนด้านนี้นะครับ นี่ผมส่งตัวแทนไปแล้วนะครับไกด์ผมนั่นเอง โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นทางกลับนะครับ ทางออกวัดนั่นเอง รถรางนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ฮ่องกง หลังจากไหว้พระที่วัด หวังต้าเซียนเสร็จนะครับเราก็เริ่มหิวแล้วครับเราก็เลือกเป็นที่ร้านนี้นะครับผม ฟอร์กีนะครับผม แต่วันนี้คนเยอะมากเลย นี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับ pork chop ไข่ดาวนั่นเองครับแล้วก็กาแฟ no sugar นะฮะ เดี๋ยวให้นะ คืออันนี้บอกตรงนะครับ pork chop หมูไข่ดาวมีแค่จานเดียวนะครับ ส่วนจานนี้นะครับผมก็ฟังไม่รู้เรื่องบอกว่าโอเคโอเค ได้มาแล้วนะครับ ไข่ดาวเหมือนกันแต่ว่า น่าจะเป็นหมูผัด ถั่วงอกเนาะเดี๋ยวลองชิมว่าอร่อยไหม มันจะเป็นค่าเสียหายนะครับโอเคโอเคครับก็หลังจากที่กินนี้นะครับร้านนี้นะครับแต่ว่าไม่มี ภาษาอังกฤษเลยแต่ว่ามันชื่อร้านว่าฟอร์กีนะครับผม <coughs> หลักๆที่เราสั่งก็คือ pork chop หมูเนาะไข่ดาวผมว่าโอเครสชาติโอเคนะครับ รสชาติโอเคแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือผมสั่งไป2ได้มาแค่1นะครับ ก็คือ pork chop หมูไข่ดาวเนี่ยโอเคนะครับแต่อย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เขาพูดว่าอะไรครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันแหละแต่แค่ มีผักขึ้นมานิดนึงเพราะว่า pork chop มันหมดผมก็เลยคิดว่าเอ้ยมันก็คงเหมือนกันแต่ว่าผลปรากฏว่าพอได้มาก็ ผมคิดว่าสั่ง pork chop หมูดีกว่าถ้าไม่มีอย่างอื่นผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าผมลองกินดูแล้วก็ <coughs> ไม่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับผมนะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เนาะ โอเค ครับผม หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับก็ตามตบด้วยของหวานเลยนะครับผม ร้านเจนนี่ที่เราปักหมุดมาคือเจนนี่คุกกี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เจอคือเจนนี่ เบเกอรี่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านเดียวกันนะครับ แต่ว่าหมุดใน Google Map จะเพี้ยนๆหน่อย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ ผมคิดไว้แล้วผมจะสั่งอะไร โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งคุกกี้กันด้านใน นี่นะครับสิ่งที่เราสั่งทั้งหมดนะครับผม
ใส่กระเป๋าหมดเลย
751นะครับ ของฝากด้วยอะไรด้วยกินได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ร้านจินนี่คุกกี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจนนี่คุกกี้นะครับสองไม้สองมือเลยจัดหนักมากครับ เดี๋ยวไปดูความอร่อยกันเดี๋ยวจะมาบอก ไปครับ
ตอนนี้ก็เป็นรสต่างๆที่ผมสั่งนะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าใครที่ชอบหวานน้อยก็คืออร่อยนะครับ
ครับ ตอนนี้หลังจากที่เราซื้อคุกกี้เจนนี่เสร็จนะครับ ก็เอาไปเก็บที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันที่ย่านมงก๊กนะครับผม เขาเรียกว่าย่านอะไรนะฮะ
แต่ว่าจะไป
อยู่ที่ย่านมงก๊กนะครับแถว Sneaker Street นะครับ ผมน่าจะออกสำเนียงถูกนะฮะ
ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาย่านมงก๊กนะครับผม เราจะไปเดินหาดูพวกรองเท้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปตรงไหนกันบ้าง
นี่นะครับในที่สุดเราก็ถึงย่าน Sneaker Street นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ย่าน Sneaker Street จะเป็นพวกร้านรองเท้าพวก Nike Under Armour Adidas อะไรพวกเนี้ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วราคาก็จะ ค่อนข้างถูกกว่าไทยนะครับถ้าที่ผมเดินดู นี่นะครับ เราก็เจอแล้วร้านหนึ่งนะครับ ของแบรนด์ก็จะเป็นพวก Nike Adidas ผสมกันเลยยังไงขอ New Balance อะไรเงี้ยขอเข้าไปดูก่อนนะฮะ นี่นะครับสำหรับ Nike นะฮะ ราคาก็คูณ4ไปฮะ849 เหรียญนะครับคูณ4นะฮะนี่เราเจอแล้วนะครับ ตัวนี้เลยที่เราอยากได้นะครับ sorry 849นะครับ โอเค ก็818 82 16 83 24 84 32 3,000 กว่าบาทนะครับ
ครับ ก็สำหรับใครที่มาฮ่องกงนะครับ ก็จะเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเขานะครับ ด้วยการเวลาข้ามทางม้าลายนะครับ ถ้าเป็นไฟเขียวเนี่ยรถจะหยุดให้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนใครขึ้นบันไดเลื่อนอย่างเงี้ย ใครที่ไม่ได้เดินเร็วอย่างเงี้ยให้ยืนชิดทางฝั่งขวามือนะครับ เวลาขึ้นก็ขึ้นทางฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะแบบใครรีบๆด่วนๆอย่างเงี้ยเขาก็จะปล่อยให้เป็นทางนั้นไปนะครับ ผมว่าดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลย นี่นะครับหลังจากที่เราหาเดินเลือกซื้อรองเท้าเสร็จนะครับ สรุปว่าไม่ได้สีที่ต้องการนะครับ ร้านนี้แนะนำเลยนะครับผม ชื่อร้านว่าVB V&B Cuisine นะครับผมน่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ เรามาตามได้นะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่รีวิวอะไรก็กลับไปกินแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่ามันอร่อยและถูกปากผมมากเลย อันนี้ก็เป็นหมูกรอบ หมูแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ซาลามี่นะครับ ผมเรียกว่าหมูยอ อันนี้ก็เป็นเหมือนปลา ลูกชิ้นปลาแต่อันนี้มันเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น วุ้นเส้นนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจ แต่ผมบอกให้เลยว่า ร้านนี้ตั้งแต่ผมมาฮ่องกงร้านนี้อร่อยสุด ตามมานะครับ กินเสร็จแล้วจะกลับ ที่พักเลย แล้วพรุ่งนี้ ก็จะไปลุยที่ดิสนีย์กันต่อ
และนี่ก็เป็น บรรยากาศโซนหน้าร้านของร้านนี้นะครับ ก็อยู่ทางย่านจิมซาจุ่ยนะครับ